โยม คนเราทุกวันนี้ใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบ ทำงานหนัก กินนอนไม่เป็นเวลา ใจเราสะสมทั้งความเครียด ความกลัว ความเหนื่อย โดยไม่รู้ตัว บางคนแบกความฝัน บางคนแบกหนี้สิน บางคนแบกความคาดหวังของคนทั้งบ้าน หลายคนทำงานมาเกือบทั้งชีวิต ตื่นเช้า นอนดึก รีบเร่งทุกวัน แต่ไม่เคยหยุดถามตัวเองว่า ใจเราจริงๆ อยากได้อะไร โยมรู้ไหม การบวชไม่ใช่แค่เรื่องของศาสนา ไม่ใช่แค่พิธีกรรม แต่มันคือการให้โอกาสใจตัวเอง ได้หยุด ได้ฟัง และได้เข้าใจชีวิตด้วยใจจริงๆ การบวชไม่ใช่การหนีปัญหา แต่เป็นการหยุดเพื่อมองให้เห็น พระพุทธองค์ไม่เคยบังคับใครให้บวช แต่ทรงแสดงว่า การบวชคือโอกาสอันล้ำค่าที่จะรู้จักใจตัวเอง โยมบางคนอาจเคยคิดจะบวช แต่บอกตัวเองว่ายังไม่ถึงเวลา อาตมาอยากบอกว่า เวลามันไม่มีวันที่พอ ถ้าเราไม่หยุดสักที โอกาสจะค่อยๆหายไป พ่อแม่จะค่อยๆแก่ลง โยมเอ๋ย ชีวิตนี้ไม่ยาว อย่ารอจนสาย อย่ารอจนไม่มีพ่อแม่ให้กราบ อย่ารอจนใจหมดแรงแล้วค่อยมาหาธรรมะ หากโยมยังหายใจ ยังเดินได้ ยังคิดได้ จงบวชเพื่อใจของโยมเอง เพื่อพ่อแม่ เพื่อปล่อยวางบางอย่างที่แบกไว้มานานเกินไป ถ้าวันนี้โยมฟังอยู่ และใจโยมรู้สึกอยากหันหน้าเข้าหาธรรมะ นั่นแปลว่า เมล็ดแห่งธรรมะในใจโยมเริ่มเติบโตแล้ว จงห่มผ้าเหลืองสักครั้ง เพื่อใจตัวเอง เพื่อพ่อแม่ และเพื่อธรรมะที่จะเป็นแสงในชีวิตโยมตลอดไป ขออนุโมทนา สาธุ